ดูสดแคนาดาพบทีมชาติไทยฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เย็นนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยวันนี้ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า แคนาดาพบทีมชาติไทยลิงก์ดูบอลสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดูบอลสดออนไลน์ดูบอลสดวันนี้ผลบอลสดดูได้ช่องทางไหนบ้างโปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติแคนาดาพบทีมชาติไทยวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่สนามฟิลสปอร์ตอารีนา ประเทศฟิลิปปินส์ รับชมถ่ายทอดสดทีมชาติแคนาดาพบทีมชาติไทย
YouTube B G Sports.
สถานการณ์ล่าสุดโต๊ะเล็กสาวไทย ทีมชาติไทยนัดแรกแพ้สเปนมา สองถึงห้า ทำให้เกมนี้ต้องคว้าชัยเพื่อที่จะแย่งสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า